นี่ลามาเข้าจอยพ่ออีกหน่อยนะ
เนาะ
เฮ้ย มาเข้าจอยพ่ออีกหน่อยนะ มาเป็นนางเอกนี่พ่ออีกหน่อยดู
โอ้ ยบ่เอาหรอกอยากอาย
บ่อายจังได้อายบ่แสบคือตอนนี้
อย่าหันมาทางพี่เด้อ
นี่ก็อีเตียมอีก
บ่กำลัง
สวัสดีครับ ป๋าดาก JO2
เสื้อลายแกเสื้อลายเหมือนกัน
Official
แกแก
เด้อเปิดไม่บอก
อะไรกว่า
เปิดอยู่
อะไรกว่า
มีไม้ยังบ่
ฮะ
อ้าวแต่ก็มีไม้ที่ร่มพ่ออยู่เฮียนกูคือบอกไม้
มีไม่เหรอเนาะ
คนละไม้คนละไม้
ป๋าดาก JO2 Official มาครับสแต็กเขาต้องกัน กินข้าวกินข้าว
เอามาไม่โตไปจับประคันหนัก
เนี่ยค่ะคนประดู
กินปนกินข้าวกับปนปลาดุก นี่ ปนปลาดุก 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 ทอดปลากระบอก ผักสด นะครับ
คนไม่โสด
กะ
กระเทย
กะ อันนี้กะ กระเทย
บอก
กินข้าว
เด็กก้อย
กับ กะ
กระเทย
คนบ่ได้ว่าหยังดอกป้าลูกสาวเจ้าคือผู้ดีแท้ ลูกสาวเจ้าคือผู้งามแท้
ปลาแดก
คุย คุยคน ปลาดุก
หลับล่างไม่ได้หรอหลับล่าง
อากาศอะไรแล้วที่ใส่
สุดเท่านั้น
น้ำทุกแม่ลูก เออ แม่ลูกเหมือนแม่ลูกเอายกถุงมันไป น้ำเป็นน้ำมันเป็น
นะ
ใจที่แม่หมอให้
มื้อนี้มีปน มื้อนี้มีปนมื้อนี้
คนปลาดุก เนี่ยแต่พอเนี่ยปลาดากได้อยู่เนาะ กินคนปลาดุกด้วยกันเหรอวะ
มาน้ำกัน
คนปลาดุก คนปลาดุกกับข้าวเหนียว
มาพี่น้อง กินของกัน เจ้าหาคือกี่ที่แท้ก็บ่เอิ้นสิว่าอีกละ บ่ที่ดอก
ไปผู้เดียวลูก
กับพี่กับน้อง ก็ไปกี่ทีจักเทื่อ อ่านเฮ็ดอ่ะ ประกาศเฮียน ว่านก็ไป อุ้ยสุดตอนนั้น
เอ๋ทำอะไรดีคะวันนี้
มาเด้อมาเด้อ ปลากระบอก ก้อยเนื้อครับนี่ แต่ว่าบ่อยากมันนี่อยากกินป่น เจ้าของห้าน
ไว้
ก็ของห้านเพิ่นเจ้าของร้าน ไปใช้ดอกปลาดัก ฝากชีวิตไว้กับเพิ่นนี่ละ10 กว่าปีแล้ว
จะฟ้องห่านกับเขาละล่ะค่ะงามบ่
ฝากชีวิตไว้ตัว ให้เขาเซเว่นได้นี่ก็ได้ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาว่าท่าน ป่นปลาดุกกับผักกาดกินมาตั้งเข้ากันก็ได้พี่น้อง เนอะ ป่นปลาดุกกับผักกาดหินในจังไหนมาเข้ากันใช่ปะ สุดยอดตัวนั้นนี่เนี่ย สุดเท่านั้น ผักแกงย่านเป็น ผักแกงย่าน โอ้
เขือค่ะบักเขือ
บักเขือห้ามา โอ้บ่แมน ลูกสาวข่อย มัน ลูกสาวข่อยมัน ขยันขยัน ด้วยบ่ได้เป็นลูกเขยข่อย อยากเป็นบ่ลูกเขย มันขนาด อายุขยัน ดุ บ่เป็นไห้เด้ ดุในที่นี้ มัน อุ้ย บักเขือ เวลาเบิ่งต้นแดงอยู่จักโมงแล้ว เวลาเท่าไหร่แล้ว
7 นาที
ฮะ
7 นาที 36
บาย เอาส่ำนั้นแหละพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ บ๊ายบาย